ขอโทษนะคะ รถของคุณนี่จอดอยู่หน้าร้านหรือเปล่า
เปล่าค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกค่ะ เอ่อ ตรงนี้มีคนนั่งหรือยังอะคะ
ยังค่ะ
งั้นจะเป็นไรไหมคะ ถ้าฉันจะ
เชิญค่ะ ฉันนั่งคนเดียวยังไม่มีใครนั่ง
นี่ฉันกวนเวลาคุณทำงานอยู่หรือเปล่าคะ เห็นคุณตั้งใจอ่านเอกสารมากเลย
ก็ประมาณนั้นนะคะ พอดีว่าฉันเพิ่งกลับมาเมืองไทย ก็เลยอยากหาที่เงียบๆเคลียร์สมองอะค่ะ
งั้นก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ เอางี้ไหมคะ ให้ฉันเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้ว ถือเป็นการทำความรู้จัก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นะคะ คือเอาตรงๆ ฉันเห็นคุณน่ารักดีอะค่ะ เลยอยากเข้ามาทักทาย ให้ฉันเลี้ยงกาแฟคุณเถอะนะคะ
ก็ได้ค่ะ ฉันชอบของฟรีอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับกาแฟ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่
วิกกี้ค่ะ ฉันชื่อวิกกี้ นึกว่าคุณจะไม่ถามแล้วซะอีก
ฉันนุ่นนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่อะคะ ฉันขอคอนแทคคุณไว้ได้ไหม
เร็วไปไหมคะ เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็มาร้านนี้บ่อยๆสิคะ ฉันอะมาร้านนี้ประจำเลย เพราะว่าอยู่ใกล้คอนโดนะคะ
เหรอคะ งั้นเอาเป็นว่าเราเจอกันครั้งที่สอง เราค่อยแลกคอนแทคกันดีไหมคะ สวัสดีค่ะ เมกาโน่ร้อนที่หนึ่งค่ะ
ได้ครับ กาแฟได้แล้วครับ
ขอโทษนะคะ
ครับผม
ผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าฉันนิดหน่อยอะค่ะที่เคยมานั่งกับฉันเมื่อหลายวันก่อนเขาได้เข้ามาที่ร้านบ้างไหมคะ
ไม่เห็นเลยนะครับ
ค่ะ
อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณวิกกี้
คุณนุ่น
มาซื้อกาแฟเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มารอคุณด้วยเห็นคุณบอกว่ามาร้านนี้เป็นประจำ
พอดีว่าช่วงนี้ฉันยุ่งๆอะค่ะ
กาแฟแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ ค่ากาแฟค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
คะ
คือเราเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วแลกคอนแทคกันดีไหมคะ
ได้สิคะ
ไว้นัดทานข้าวกันนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ ได้ดี ทำไมจะไม่ได้อ่ะ งั้นเดี๋ยวคืนเนี้ยพี่จะรีบไปหาเลยนะ หนูอยากกินอะไรไหม ขอบคุณนะคะ ที่มาเลี้ยงฉันในวันนี้ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
ตามสบายเลยค่ะ ถือว่าวันนี้ฉันเลี้ยงคืนก็แล้วกัน ตอบแทนที่คุณเลี้ยงกาแฟฉันเมื่อต้นเดือน
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะฉันเต็มใจเลี้ยงจริงๆนะ
แต่ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้เพื่อนคุยนี่วันนั้นฉันคงคิดงานไม่ออก
อืมอาหารร้านนี้นี่น่าทานมากเลยเนาะ วิกกี้ คือว่าฉันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนคุณอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
หมายความว่าไงคะ
ต่อจากนี้ไปให้ฉันเป็นคนสำคัญของคุณ ให้ฉันดูแลคุณได้ไหม ถึงแม้ว่าเราจะใช้เวลาไม่นานมาก แต่ว่าฉันรู้สึกดีกับคุณ ฉันไม่อยากเสียคุณไปจริงๆ ขอโอกาสได้ไหม ให้ฉันเป็นคนคนนั้น
ตกลงค่ะ
งั้นต่อไปเนี้ยเขาจะแทนตัวเองว่าเขาแล้วกัน แล้วก็แทนคุณว่าคุณนะ
ได้ค่ะ
น่ารักไหม
น่ารักงั้นซ้อมก่อนเลยกัน เขาคิดถึงคุณจัง
เขาอยากให้คุณกินเยอะๆ คุณรู้ไหม ว่าตอนเนี้ยคุณน่ารักที่สุดเลยนะ ต่อไปเนี้ย คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ คุณ จะมีเขาอยู่ข้างๆเสมอนะ
คุณวิกกี้มาพอดีเลยค่ะ ฉันขอแนะนำหัวหน้าคนใหม่ให้คุณรู้จักนะคะ นี่คุณนุ่นค่ะ
คุณ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ยังไงฉันรบกวนคุณวิกกี้เนี่ยขับรถไปส่งฉันที่ไซต์งานหน่อยนะคะ พอดีว่าฉันไม่ค่อยคุ้นทางแถวนี้นะคะ
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาค่ะ งั้น เราไปกันเลยไหมคะ
คุณวิกกี้คะ คุณวิกกี้ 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 คุณวิกกี้